ได้ยินเสียงปืนนะครับ แล้วก็เป็นเสียงที่ เราเนี่ยต้องระวังเวลาเข้าป่ากึ่งหลับกึ่งตื่นก็ได้ยินเสียงเดินตึก คลอก คลอกคลอก ผมเอาไฟส่องปุ๊บไม่เจอ เพราะมันดังใกล้มากนะครับ ใกล้มากแล้วได้ยินชัดมากไอ้ทีนี้ผมก็กลัวแล้วผมก็ปลุกไอ้สองคนนั้นไม่ตื่น โอ้โหปลุกไงก็ไม่ตื่นมันน่าจะเหนื่อยนะครับผมมีนายพรานเนี่ยไปยิงกันตาย คือไอ้ตรงที่เรานอนนะเขาเอาศพมาวางตรงนั้นแหละ นะครับเขาเอาศพมาวางที่ที่เรานอนนั่นแหละนะครับ แต่ว่าไม่รู้วางจุดไหน สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมอยู่กับผม Kon Dern Tang นะครับ วันนี้ผมก็พาทุกคนเข้ามาในป่าอีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็มีเพื่อนร่วมทางด้วยหนึ่งคนนะครับผม
สวัสดีครับผมวันนี้ก็ได้มากับพี่หนุ่มแล้วนะครับ
น้องซ่าจากช่องซีซ่านั่นเองนะครับ ฝากทุกคนเนี่ยไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม วันนี้นะครับ ผมกับน้องซ่าเนี่ย จะไปนอนยังห้างสูงของพี่ ยุง แล้วก็น้องแจ็ค แล้วก็น้องชัย น้องซ่าเนี่ยยังไม่เคยไปนอนห้างตรงนั้นเลยนะครับ ห้างตรงนั้นบอกเลยว่าบรรยากาศเนี่ยดีนะครับ แต่ครั้งที่แล้วที่ผมมากับพี่ยุงเนี่ย ได้ยินเสียงปืนนะครับ แล้วก็เป็นเสียงที่ เราเนี่ยต้องระวังเวลาเข้าป่าครับผม
ครับผม
ไปกันเลยครับ ร้อนมากนะครับกว่าจะมาถึง แล้วก็เรามาถึงแล้วนะครับผม นู่นเลยครับ เดี๋ยว ขึ้นมาข้างบนกันครับไป เฮ้ยเดี๋ยวรอรอให้พี่ขึ้นไปข้างบนหน่อยนะ
ครับผม มันจะชิโร่ไม่มี
บิสมิลลาห์บิสมิลลาห์
โอ้เย็นใจอะเย็นขึ้นมานิดหนึ่งโอ้ เสร็จสิ้นสักที
อืม
ทางนี้สูงจัด ผมสู้นั่นไม่ได้หรอก
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราสองคนก็อยู่อย่างบนห้างแล้วนะครับซึ่งเราผูกเปลเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เรากำลังจะทานข้าวกันนะครับผม บรรยากาศบนห้างนะครับดีมากๆนะครับผมตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ
ครับผม
มีเสียงนกตบยุงมีเสียงจิ้งหรีดป่าร้องดังเลยนะครับผมท้องฟ้าในยามเย็นที่นี่นะครับสวยนะครับผม มามาดูกับข้าวของเราในมื้อนี้มีอะไรบ้างนะครับผมนี่เลยครับน้ำพริกแตงเปรี้ยวนะครับแล้วก็ผัดพริกหยวกใส่เนื้อนะครับแล้วก็ แกงป่าใส่เนื้อเหมือนกันนะครับกับข้าวของเราในวันนี้ก็เอามาจากบ้านทั้งหมดเลยนะครับผมมามากินข้าวกันครับ อืม
นี่ครับทุกคน
อืม อันนี้ผมผัดเองนะครับผมทำทำเองหมดเลยนะครับ ส่วนใน อ่านี่ ผัดพริกเอ่อผัดพริกหยวกใส่ แต่เนื้อเนี่ยอันนี้น้องน้องซ่าทำนะครับ อร่อยเหมือนกัน เราช่วยๆกันทำนะครับก่อนเราเข้ามาเราก็ทำกับข้าวเสร็จก่อน เพราะเราขึ้นบนห้างเนี่ยทำกับข้าวไม่สะดวกแน่นอนนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ ถ้าเรามาแบบ เร็วเกินไปเนี่ยร้อนร้อนมากนะครับเราอยู่โล่งมากเลย อยู่ที่โล่ง
ไอ้ไม้มันมีพี่ทำมาถ่ายหน้าฝนน่าจะ
อืมอืม
สวยสวยมากพี่ผมดูว่าสวย
ภาพมองได้ไกลมาก
ใช่ครับ
แต่หลังคาต้องดีนะ
หน้าฝนก็จะลำบากอย่างหนึ่งมันขึ้นต้นไม้แล้วมันจะลื่น
ใช่
มันเสี่ยง แต่มันก็ดีมันสวยมันเราก็ต้องทำ
อืม เมื่อคนชอบดูแล้วก็ทำ
ใช่ครับ
เสี่ยงเสี่ยงนะคลิปทำห้างอ่ะ
ใช่ครับเสี่ยงเสี่ยง
เสี่ยง คนมาขึ้น ก็เสี่ยงคนมาทำเสี่ยงกว่า เสี่ยงมาก อากาศเย็นวะนะ
ใช่อากาศเย็นมากเลย
ไม่กินเหรอ <coughs> โอ้คืนนี้แสงจันทร์สว่างเว้ย
ใช่
อืม
ดูกลางคืนดิ เราก็จะได้ยินเสียงนกอีกประเภทหนึ่งร้อง
มันเคาะเคาะเคาะเนี่ยเหรอ
ครับที่กลางวันกลางวันก็จะมีนกอีกชนิดหนึ่งร้อง
ยัง ใช่ใช่กลางคืนก็มีนก
คนละเวลากัน
ใช่ใช่ครับทุกคนตอนนี้เราสองคนก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับซึ่งเราก็ได้นอน เล่นบนเปลได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มดึกแล้วนะครับผมอากาศก็
อากาศก็
เริ่มหนาวแล้วนะครับ
ใช่
เสียงนกตบยุงเสียงจิ้งหรีดป่าก็ยังดังอยู่เลยนะครับนกตบยุงเนี่ยดังตั้งแต่หัวค่ำแล้วนะครับผมจนตอนนี้ก็ยังดังนะครับน่าจะไม่เมื่อยเท่าไหร่นะครับผมถ้าเมื่อยน่าจะหยุดไปแล้วนะครับก่อนนอนนะครับผมมีเรื่องเล่าจากประสบการณ์จริงๆของผมเองนะครับซึ่งเกิดขึ้นในป่านะครับผมมันเป็นเรื่องที่ ผมเนี่ยนะครับเจอเมื่อ ไม่นานไม่นานมากนะครับไม่นานมากเมื่อประมาณณปีที่แล้วปีที่แล้วนี่เองนะครับคือวันนั้น ผมออกไปไปถ่ายคลิป ในป่าใหญ่นะครับไปถ่ายคลิปในป่าใหญ่ มีผม มีน้องเด่น มีน้องสอนด้วยนะครับมีน้องสอนด้วยเราไปกันสามคนนะครับ ทีนี้เราไปเราจะไปตามหาต้นไม้ที่มันแบบต้นไม้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าเราไปเราไปไม่เจอหรอกคลิปนั้นผมไม่ได้เอาลงด้วยนะครับ ไม่ได้เอาลงด้วย เพราะว่ามันไม่เจอนะไม่เจอต้นไม้ใหญ่ที่เราตามหาตามคำบอกเล่าของ คนเฒ่าคนแก่นะครับไปแล้วไม่เจอทีนี้ เราเดินจนประมาณบ่ายสองเราไม่กล้าเดินละเพราะเราหาไม่เจอถ้าเดินกลับไม่ถึงบ้านเลยในภายในวันนั้นก็คงไม่ถึง แล้วก็เดินกลับมาเรื่อยๆนะครับ จนมาเจอแคมป์เก่า นะครับ แล้วก็พักตรงแคมป์เก่า ทีนี้ พอตกกลางคืนมานะครับ ผมกินหุงข้าวอะไรเสร็จผมก็จะวางหม้อข้าวไว้ไม่ไกลจากเปมากวางไว้วางซ้อนไว้ทั้งถ้วยทั้งจานทั้งหม้อก็วางซ้อนไว้นะครับ เราก็เข้านอนนะครับผมเราเข้านอน ทีนี้มีเสียงดัง ครบครับเดินเสียงเดินเหยียบใบไม้พร้อมกับเสียงกิ่งไม้หักนะครับ ได้ยินแบบดัง ข้างหน้าทีข้างหลังทีแต่มันไม่ได้ดังทีๆนะ นานดังทีนะครับผมเราก็ไม่ได้เอะใจแล้วก็นึกว่าจะเป็นหมูปงหมูป่าเพราะรอยหมูป่าเยอะมากนั้นนะครับแล้วก่อไฟให้กองใหญ่ๆไว้ไม่ให้สัตว์ป่าเนี่ยเข้าใกล้เรานะครับ ใน ระหว่างที่ผมกำลัง เอ่อเอ่อซึมสลือคล้ายๆจะหลับแล้วแหละนะครับ มีเสียงหม้อข้าวเนี่ย กลิ้งลงมาดังห้องนะครับพวกถ้วยพวกจานเนี่ยกลิ้งหมดเลย ผมก็นึกว่าผมวางไม่ ไม่คงที่ ไม่ไม่มั่นคงนะครับ ก็หยิบออกมาวางใหม่แล้วเข้านอนทีนี้ นอนไปได้สักพักประมาณห้าทีเกือบสิบนาทีจะหลับจะหลับละสลึมสลือจะหลับละ กึ่งหลับกึ่งตื่นก็ได้ยินเสียงเดินตึก คลอก คลอกคลอก มันฟังฟังดูไม่สัตว์สี่เท้าก็สัตว์สองเท้าแต่เป็นสัตว์ใหญ่แน่นอนนะครับ ดังผมก็ฟังฟังพักหนึ่งผมเอาไฟส่องปุ๊บไม่เจอเพราะมันดังใกล้มากนะครับใกล้มากแล้วได้ยินชัดมาก นะครับผมส่องไม่เจอผมเอ๊ะทำไมมันไม่เจอว่า อ่ะไม่เป็นไรนอนต่อนะครับ ทีนี้นอนนอนลงก็ยังไม่ได้ยินเสียงอะไรทีนี้ จะหลับจะหลับแล้วกึ่งหลับกึ่งตื่นดังแล้วนะครับดังดังดังใกล้แคมป์แหละ ผมก็อยู่เงียบๆสังเกตเสียงที่ดังรอบๆแคมป์นะครับ ดึงดังกึกกักกึกกัก ไอ้ทีนี้ผมก็กลัวแล้วผมก็ปลุกไอ้สองคนนั้นไม่ตื่นโอ้โหปลุกไงก็ไม่ตื่นมันน่าจะเหนื่อยนะครับผมมันคงจะเหนื่อยเต็มที่แหละนะครับปลุกไงก็ไม่ตื่นนะครับ น้องสอนกับน้องน้องเด่นเนี่ยหลับแบบบางกลด้วยนะคอแค่คอแค่ เราก็เออกลัว ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เพราะมันส่องไม่เจอปกติได้ยินเสียงส่องต้องเจอ
ใช่
นะครับ ทีนี้นอนนอนไป ปลุกไม่ปลุกไม่ตื่นผมก็ไม่สนใจแล้วผมก็นอนอ่ะปิดไฟฉายนอน นะครับ ทีนี้หม้อข้าวกับพวกถ้วยพวกจานเนี่ย อ่าล้มอีกแล้วไม่ได้ล้มหรอกทีนี้มันมันมันกลิ้งนะครับมันกลิ้ง ทีนี้ผมก็คิดในใจ น่าจะไม่ใช่กลิ้งเองแล้วแหละ แล้วเสียงเท้าก็เดินดังเป็นจังหวะจังหวะนะครับ ดังหน้าทีหลังที ทีนี้ผมก็หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายนะครับตอนนั้นผมใช้มือถือถ่ายอยู่ หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายถ่ายผมผมบรรยายไว้แล้วนะโอ้ยในกล้องนี่ผมบรรยายแบบน่ากลัว บรรยายน่ากลัวพร้อมกับเสียงเดินนะครับเสียงเดินเป็น เป็นช่วงเป็นช่วงบรรยายเสร็จปุ๊บผมก็นอนผมบรรยายอยู่นานมากผมจำได้เลยช็อตนั้นแค่ช็อตเดียวกินเวลาไปประมาณสิบ สิบกว่านาทีนะครับผม ก็โอ้ยเราก็คิดในใจ เราได้เรื่องที่ตื่นเต้นให้ เอฟ ซี หรือ คนที่เข้ามาชมคลิปเนี่ยได้ดูกันละโอ้ นอนไม่ได้เช็คช็อตวิดีโอหรอกว่าเสียหรือไม่เสียเพราะว่าผมถ่ายในความมืดนะครับผมไม่เปิดไฟฉายถ่าย ผมเปิดแค่ ไฟลีๆแบบให้เห็นหน้าผมอะหลังจากผมบรรยายเสร็จผมก็นอนไม่ได้สนใจเสียงก็ยังดังดังดังไม่รู้มัน ดังหายตอนไหนผมผมหลับไปเลยนะครับผมหลับไปเลยพอเช้ามาปุ๊บมาเล่าให้น้องสอนแล้วก็น้องเด่นฟังว่า
<clears throat> ครับผม
เออเมื่อคืนพี่ได้ยินเสียงนั่นเสียงนี้เหตุการณ์เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็เล่าให้ฟัง ทีนี้ผมก็เอาไอ้แม่น้องเด่นถามว่าก่อนไหนพี่ผมดูดิ ดูวิดีโอดิเขาบอกเพราะว่าผมบอกน้องว่าผมถ่ายไว้ด้วยนะครับผม พอเปิดมาเท่านั้นแหละ มันมีแต่เสียงผมกับเสียงจิ้งหรีดเนี่ยดังไม่ได้ยินเสียงที่เดินตอนกลางคืนเลยนะครับ ไม่ได้ยินเสียงที่ผมได้ยินเดินตอนตอนกลางคืนเลยนะ มันดังใกล้มากนะครับผม ถ้ากล้องจับไม่ได้ถ้าถ้าเสียงโทรศัพท์จับไม่ได้ไม่ใช่แน่นอนเพราะมันดังมันดังมากอ่ะ มันดังเหมือนช้างเหยียบกิ่งไม้เอาพูดง่ายๆบางบางจังหวะนะครับ
ครับ
ทีนี้เปิดมาไม่เจออะไรเลยผมอ้าวรู้แล้วแหละ คิดในใจไม่ต้องสงสัยกันแล้วขนาดนี้ ผมก็ รีบหุงข้าว กับน้องๆหุงข้าวกินกินข้าวเสร็จรีบเดินออกจากป่า น้องเด่นก็คิดว่า ผมอะ แกล้งเขาเล่นน้องสอนก็เหมือนกันพอกลับมาถึงบ้านผมก็เล่าให้ละเอียดอีกทีหนึ่งเขาถึงว่าอ๋อ แล้วผมเพิ่งมารู้ที่ ผมเพิ่งมารู้ทีหลังในสมัยเมื่อโอ้ยหลายสิบปีมากนะครับตรงนั้น มีนายพรานเนี่ยไปยิงกันตายยิงผิดนะเขาเหมือนคนเที่ยวป่าแล้วผีบังตายิงกันตายอ่ะ
ครับ
ใกล้ๆที่เรานอนกันนั่นแหละ คือไอ้ตรงที่เรานอนอ่ะเขาเอาศพมาวางตรงนั้นแหละ นะครับเขาเอาศพมาวางที่ที่เรานอนนั่นแหละ นะครับแต่ว่าไม่รู้วางจุดไหนของแคมป์นะครับแต่ตรงนั้นแหละ นายพรานที่ถูกยิงตายเขาก็มาตายตรงนั้นเขาไม่ได้ถูกยิงต้มแล้วตายทันทีนะเขาก็มาเสียชีวิตตรงที่เรานอนกันนั่นแหละเราก็เพิ่งรู้ไอ้คนที่เคยไปก็เคยโดนคนที่เคยโดนก็มีนะครับผม ก็เรื่องราวก็จะมีประมาณนั้นนะครับจริงๆผมมีเรื่องเล่าในป่ามีอีกเยอะนะครับมีอีกเยอะ ก็ไว้ในโอกาสที่สะดวกสะดวกแล้วก็สถานที่ที่มัน
ครับ
ให้หน่อยนะครับมามามาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับในโอกาสหน้านะครับผม ก็สำหรับคืนนี้มันก็ดึกแล้วนะครับ
ครับผม
ก็ได้เวลาที่เราจะเข้านอนแล้วนะครับผมก็บรรยากาศก็หนาวนะครับผมหนาวเลยนะครับ ไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้เช้านะครับผมทุกคนถ้าชอบคลิป คลิปนี้หรือเรื่องเล่าเรื่องนี้ก็ฝากกดแชร์แล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับส่วนน้องซ่าก็มีเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นจากตัวน้องซ่าเองเหมือนกันนะครับผมยังไงถ้าอยากฟังก็ไป
ใช่ครับผม
ฟังในช่องของน้องซ่าหรือช่อง YouTube ซีซ่านะครับเดี๋ยวผมทิ้ง
แต่มีคนบอกว่าส่วนมาก เพื่อนๆผมยังหาชื่อชื่อช่องผมไม่เจอเลย
เอ่อชื่อช่องไม่เจอนะครับผม C เว้นวรรคแล้วก็
<chuckles>
S E R นะครับซีซ่า
ครับผม
ครับผมก็ ถ้าถ้าอยากจะฟังเรื่องราวของน้องซ่าที่เคยไปประสบพบเจอด้วยตัวเองในป่าลึกก็ไปฟังกันได้ในช่องของน้องซ่านะครับผม
ครับผม
โอเคขอตัวเข้านอนก่อนนะครับ
ครับผมฝันดีนะครับทุกคน
ฝันดีครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับผม
นอนดีกว่า ไม่ไหวเราทีไรยังกลัวเลยเรื่องเนี้ย
ไม่ละเนี่ย
ไม่เอา
ไม่ละแล้วกูไป
สวัสดีครับสวัสดียามเช้านะครับตอนนี้เราสองคนก็ตื่นแล้วนะครับผม บอกเลยว่าบรรยากาศยามเช้าดีมากๆนะครับตอนนี้ก็
ครับผม
แดดออกแล้วนะครับผมนู่นแดดแดดเนี่ยขึ้นจากขอบฟ้าแล้วนะครับนู่นแดดจ้าเลยนะครับ ข้างบนนี่แดดแรงมากนะครับอันนี้ตอนเช้าๆเลยนะครับแดดแรงขนาดนี้ถ้าสายกว่านี้คือ ไม่ใช่แค่แดดที่แรงนะครับบรรยากาศน่าจะเปลี่ยนด้วยน่าจะร้อนนะครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการพาทุกคนมานอนบนห้างแล้วก็เล่าเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตในป่าที่เราได้ประสบพบเจอนะครับผม
ครับผม
ทั้งผมแล้วก็ น้องซ่านะครับยังไงก็ฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องซ่าจากช่องซีซ่าด้วยนะครับ
ครับผม
เราสองคนต้องลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม